เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
ครับ อ่ะเจริญธรรมอีกครั้งครับอ่า
อ่า วันนี้เราจั่วหัวข้อว่ากัมพูชาจอมเจ้าเล่ห์นะ คือทำไมถึงได้ได้ขึ้นหัวข้อนี้เพราะว่าการประชุม เจ บี ซี จบลงไปแล้ว แต่ว่าผลการประชุมเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมคือประชุมเสร็จแล้วก็ยังปฏิบัติเหมือนเดิม ก็เลยอยากจะให้อาป้อมค่ะ วันนี้ป้อมชายจะมาบอกว่าเขาเจ้าเล่ห์ยังไงบ้างคะป้อมคะ
อ่ะเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับ ก็จริงๆแล้วจะพูดถึงความเจ้าเล่ห์มันก็คือความไม่ดีของคนที่อยู่ในใจเนี่ยที่มีเล่ห์เหลี่ยมเพื่อจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประโยชน์เข้าตัวเองทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นความเจ้าเล่ห์เนี่ยมันจะมีอยู่ทั่วไปสำหรับนักการเมืองหรือผู้บริหารประเทศที่ไม่ดีนะก็เรามาพูดถึงเรื่องของกัมพูชาซึ่งทุกนี้เราเห็นแล้วว่าเรามีความไม่สบายใจกับเรื่องของดินแดนที่เรารู้สึกว่าเขาบอกว่ามันสงบและเรื่องการหยุดยิง แต่เพิ่มกำลังเข้าไป เพิ่มฐานกำลังกองทัพเพิ่มกำลังทัพเออเขาเรียกยุทโธปกรณ์เพิ่มเติมจนเต็มไปหมดแล้ว แล้วขณะที่การเจรจากันอยู่เนี่ยเขาบอกให้หยุดยิงแต่ตอนนั้นเจรจาเนี่ยไม่ได้บอกว่าหยุดการเคลื่อนยุทโธปกรณ์เพิ่มเข้าไปในพื้นที่นะแต่ก็ใส่กันเข้าไป เพราะว่าเหลี่ยมแบบนี้มันเหมาะมันเหมือนกับการพูดคุยกันแล้วเนี่ยไม่ตอบปรับรับคำอะไรกับเราเลย แต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่อันตรายแล้วทำร้ายคนเรามากที่สุดก็คืออย่างเช่นทุ่นเอ่อทุ่นระเบิดหรือกับระเบิดเนาะแม้กระทั่งเรายื่นไปเนี่ยมันเหมือนกับการหยุดยิงอ่ะสัญญามันก็คือการที่ก็เห็นเลยว่าสิ่งที่เขาหยุดเนี่ยมันหยุดแค่ภายนอกเท่านั้นเอง แต่ในใจเนี่ยเขาไม่ยอมหยุดหรอกครับ เพราะถ้าเขายอมหยุดมาใช่ไหมถ้าเขายอมหยุดเขาไม่ทำตั้งแต่แรกก็ไม่เกิดใช่ไหมแต่ที่มันเกิดก็มีเหตุของมันอยู่ เพราะฉะนั้นเหตุของมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเราจะอยู่ได้อย่างมั่นคง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดของชีวิตของเราเนี่ยความสามัคคีที่เราจะอยู่รวมกันเนี่ยผมจะบอกให้พี่อย่างแต่แม่ก็ต้องตัวผมด้วยนะผมอะรู้ว่าเราเคยมีข้อมูลจากแกนนำที่ไม่ดีจากผู้นำที่ชั่ว ตอนนี้เรามีผู้นำที่มีธรรมแกนนำที่ดี ให้องค์ความรู้แล้วไม่ใช่ออกมาต่อสู้ด้วยไม่ใช่แค่ชี้ไม้ชี้ไม้อย่างเดียวนะออกมาออกคำสั่งไม่ใช่ ออกมาต่อสู้ขับเคลื่อนพร้อมพวกเราด้วย มันทำให้พวกเรามีความมั่นใจนะแล้วก็ไม่ได้ทิ้งกันเลยใช่ไหมผมก็เลยมองเห็นว่าความสามัคคีเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเสียสละลดอัตราลดความเอาใจตัวเองอะลองมาอยู่ร่วมกันหนักนิดเบาหน่อยอะแล้วก็มีความมีความแตกแตกต่างกันได้นะแต่หัวใจหลักๆคือเรารักประเทศชาติเราใช่ไหมครับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหนักนิดเบาหน่อยนะมันคือความสามัคคีของเรา ผมว่าตัวเนี้ยมันต้องให้อภัยกันได้ แล้วก็ให้กำลังใจกันได้ แล้วก็ให้โอกาสกันได้ ผมว่าตัวเนี้ยมันจะทำให้เรามั่นคง ถึงเราจะเล็กเนี่ยแต่เราก็เป็นเล็กที่ใหญ่มากใช่ไหมครับ เพราะนั้นความสามัคคีที่มีใจฮึกเหิมในความรักของเราที่เราจะเสียสละเนี่ยแหละมันไม่มันไม่มันหาความเทียบไม่ได้แล้วครับผมว่าหาประมาณค่าไม่ได้เพราะนั้นเพราะอะไรถ้ามีเงินเราเอาเงินไหมครับถ้าประเทศชาติล่มจม ถ้าเราเอาเราไม่มานั่งกันแบบนี้ใช่ไหมถ้าเราเอาเราก็ต้องไปอยู่กับคนชั่วแล้วเพราะนั้นเราไม่เอาเพราะงั้นเงินหลอกเราไม่ได้แต่ปัญญาเท่านั้นแหละที่จะไปให้ตื่นรู้จากความหลอกเหล่านั้นได้เพราะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ผมว่าตัวเนี้ยจะเป็นหนังที่ไม่ซ้ำถึงจะเป็นพฤติกรรมของคนชั่วที่ซ้ำแต่ใจของพวกเรากับการกระทำของเราจะไม่ซ้ำเลยใช่ไหมครับไม่ซ้ำเลยแน่นอนผมมั่นใจแบบนั้นเชิญเลยครับพี่น้อง
ค่ะ เรามีบทเรียนแล้วนะ บทเรียนของความเจ็บช้ำน้ำใจที่เราต้องเจอผู้นำที่เลวอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าถ้าไม่มีผู้นำเลวบางทีมันก็มันก็ได้ๆไปนะ <laughs> มันไม่มีอะไรตื่นเต้นนะเออพอมีผู้นำเลวขึ้นมานี่ก็ดีเหมือนกันนะ
ได้ได้นะ
ถ้าถ้าไม่มีเนี่ยบางทีเราไม่ได้ใช้ปัญญานะมันจริงๆมันทำให้เราได้เห็นความชั่วที่ชัด
มัน นี่แหละพอเห็นความชั่วชัดแล้วทีนี้มันก็เลยเลยต้องกลับมาเฝ้าระวังตัวเองนะเฝ้าระวังตัวเองว่าเราจะต้องไม่ไปเลือกคนชั่วแล้วเราต้องไม่สนับสนุนคนชั่วอีกต่อไปนะคะเพราะว่าถ้าเราทำเหมือนเดิมเราก็จะได้มีผลเหมือนเดิมเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นข้อดีนะข้อดีที่จะต้องเฝ้าระวังว่า จะพูดถึงตัวเองก่อนแล้วก็ยังสามารถจะไปเฝ้าสอนลูกหลานได้ด้วยนะว่าถ้าเราเจอผู้นำเร็วๆอย่างนี้แล้วอย่าไปเลือกนะลูกเพราะถ้าไปเลือกแล้วเดี๋ยวลูกจะได้ผู้นำแบบนี้แล้วประวัติเป็นอย่างนี้นะเขาเอาทุกอย่างเลยนะที่เป็นของที่จะเอาได้นะลูกนะแต่เวลาพูดพูดดีนะลูกพูดดีมากเลยพูดแบบว่าโอ้โหทุกคนคนไทยจะไม่กินไม่ใช้ไม่เก็บไม่ศักดิ์ศรีเอาไหมคะพี่น้องอ่าเขาจะว่าอย่างนี้นะคะ
แล้วมีไหมครับพี่น้อง
มี <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวนายกคนนี้นะคะจะไปขายสินค้าให้กับเราเอาไหมคะเอาไหม
โอ้เขาจะลงทุนตั้งหนึ่งพันหกร้อยล้านเลยนะเอาไปละลายโอ้
เอาสิ
ผมผม <laughs> พูดถึงพูดถึงนายกของเรานี่เราก็รู้สึกมีแต่คนมีแต่คนทำหน้าแบบนี้ <sighs> พอใจใจไม่มีใครใครทำหน้ายินดีกับนายกของเราเลยนะเพราะนั้นจริงๆแล้วอยากบอกอีกนิดนึงนะว่า ถ้าเราไปเชื่อคำพูดอ่ะ มันก็เหมือนกับ เรามันเป็นเชิญชวนนะหลอกลวงของเราเนี่ยถ้าเรามีปัญญาแน่นๆนะแล้วเรารู้ว่าว่าสิ่งที่ดีที่สุดผมมาชอบวัดที่ผล เพราะผลออกมาอย่างที่แบบอย่างเขมรอย่างเงี้ย บอกว่าต้องการความสงบแต่ยิงเราก่อนต้องการความสงบแล้วก็รักประชาชนแต่ยิงประชาชนเราก่อนแล้วเขารักจะประชาชนเขาได้ไหมขนาดศพยังไม่เก็บเลยใช่ไหมครับทหารที่มาเสียสละยังไม่เอาเลยยังบอกว่ายังมีกุศโลบายด้วยนะหรือว่าเขาบอกเป็นก็ไม่ไม่เก็บว่าจะปล่อยให้มันเน่าแล้วเก็บทีเดียว เขาพูดอย่างนั้นนะแต่ความเสียสละของทหารนะ ที่เขาเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองของเขาปกป้องแผ่นดินเขาไม่ให้เกียรติเลยจริงไหมครับ
เขาเขาไม่ให้ค่าด้วย
เออ
ใช้คำว่าไม่ให้ค่า
ไม่ให้ค่าด้วยนะ
อ่า ว่าในส่วนนี้เนี่ย
คือ คือตรงนี้พี่กล้วยคิดว่าเขาวางแผนผิดนะเพราะว่าการที่คนยังไม่เน่าเนี่ยมันเก็บง่ายกว่าแต่นี่เขาปล่อยให้มันเน่าแล้วมันก็เกิดเชื้อโรคก็ได้ง่ายกว่าอีกใช่ไหมคะ
ครั้งที่แล้วก็ไม่เก็บพี่กล้วยเขาบอกเขาไม่ได้วางแผน
เขาไม่ได้วางแผนผิดหรอกอากล้วยเขาวางแผนชั่ว
คือเขาไม่อยากรับผิดชอบ
คือคือเขาบอกว่าอย่างนี้นะเขาบอกว่าขนาดเขมรแดงสมัยก่อนเนี่ยเขาฆ่าสี่ล้านคนเนี่ยเขายังไม่รู้สึกรู้สึกอะไรเลย
เออไม่สะทกสะท้านนะ
เออเพราะนั้นเจ็ดแปดพันคนเนี่ยเขาบอกว่าชิวๆมากเลยสำหรับเขมรค่ะ
อ้าวคราวนี้ก็เราได้รู้ไงว่าชั่วจนเป็นสันดานแล้วนะ
ถึงขนาดที่บอกว่ามีบทเรียนให้ให้ใช้เขาเรียกว่าใช้คำที่เออสร้างวาทกรรมให้คนเขาจดจำนะบอกว่า
อืม
คนไทยไม่ใช่มนุษย์คิดดูสิว่าความโหดร้ายอันนี้เนี่ยมันรุนแรงนะคือถ้าเกิดว่ามองว่าไม่ใช่มนุษย์นี่แสดงว่าสามารถฆ่าได้โดยที่ไม่ได้สนใจอะไรเลยเห็นไหม
แสดงว่าของเขานี่ต้องใช้คำว่าผีดิบหรือเปล่าเพราะว่าของเราไม่ของเราไม่ใช่มนุษย์นี่ของเขาต้องผีดิบ
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้คุณอาท่านหนึ่งบอกว่าเขาอ้างว่าเป็นศพคนไทยเห็นไหมครับเห็นปะ
แน่เลย
โถโอ้โหถ้าเป็นศพคนไทยพวกเราจะมีปัญญาทันทีเลยเพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่เคยทิ้ง ผู้ที่เสียชีวิตเลยนะกับความรักชาตินะเห็นเลยว่าทหารของเราเนี่ยปลูกฝังมาเพื่อจะให้ไม่ทิ้งกันแล้วก็กลับมาบ้านปลอดภัยทุกขอให้กลับมาปลอดภัยทุกคนใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเขามาพูดอย่างเงี้ยเราควรจะเชื่อหรือไม่เชื่อ เราไม่เชื่ออยู่แล้วแต่เรารู้แล้วว่า ของความโกหกของคนเล่ห์เหลี่ยมของคนมันมีจริงนะแล้วก็ยุแยงกันได้จริงๆนะอันเนี้ยให้พวกเรารู้เลยว่าเราต้องดูที่ผลมันแหละว่าจะเชื่อคนที่ศรัทธาหรือคนที่เราเกรงใจหรือคนที่เราเคารพแล้วอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องดูที่ผล นักการเมืองที่ ที่ทำให้เราเสื่อมเสียแล้วก็ทำให้เราเสียหายจากพรรคเนี่ยผมว่า นักการเมืองที่ชั่วเนี่ยก็จะช่วยกันชั่วแล้วก็เห็นกับประโยชน์กับพวกพ้องทำชั่ว เพราะนั้นเนี่ยเวลาเขาจะหลีกหนีไปเขาจะหลีกไม่ได้เพราะเขาเคยทำชั่วร่วมกันมาใช่ไหมครับเพราะนั้นเวลาเขาจะหลีกไปชั่วถ้าไปชั่วทำชั่วเดี๋ยวกูจะเปิดโปงมึงเดี๋ยวกูจะไปจัดการมึงเห็นไหมครับไม่ต้องดูอะไรมากเราดูผลเลยว่าเอาแค่พรรคภูมิใจไทยตอนนี้ก็พอนะเป็นรัฐบาลร่วมสองปีไม่เคยมีเรื่องเขากระโดงเลย ใช่ไหมครับ การที่ดินเอาพายก็เงียบๆหายหายพูดไปก็เงียบไปทั้งพรรคทั้งพรรคฝ่ายค้านด้วยใช่ไหม พอออกจากพรรคร่วมเท่านั้นแหละเห็นไหมครับออกมาเลยเหมือนกันเลยคราวนี้
เหมือนเหมือนฮุนเออฮุนเซนแฉชินวัตรด้วยป่ะ
ใช่ใช่
แบบเดียวกันเลยไหมพี่น้อง
แล้วผมมามองอย่างหนึ่งพี่เอ็ม จรวดอะไรก็แล้วแต่ที่อันตรายที่สุดเนี่ยทักษิณก็ไม่กลัวเชื่อผมไหมเขากลัวอย่างเดียวมีอาวุธที่ร้ายแรงที่สุด มากกว่าจรวดหรือว่า อะไรทั้งสิ้นเลยคือคลิป
คลิปอ๋อกลัวคลิปหลุด
<laughs> คลิปที่จะมาเปิดโปงทักษิณใช่ไหมครับผมว่ามันอันตรายที่สุดเลยทักษิณถึงกลัวมากเลยนะไม่ออกมาเลยนะคลิปอะ โอ้ยผมก็ยังรู้ว่าโอ้ยมีคลิปเนี่ยแหละอันตรายอันตรายกว่าจรวด
เขาเรียกว่าตอแหลแพรคลิปนะคะ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าคลิปนี้มันอัดไปทุกอย่างเลยต่อให้คุณพูดแก้ตัวยังไงแต่ว่ามันก็สู้คลิปไม่ได้นะคะ
อันนั้นแหละค่ะคือความจริงไงพี่กล้วยเพราะว่าเวลาบันทึกไปปุ๊บเนี่ยมันถูกบันทึกด้วยกรรมนะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวนี้ถึงได้บอกว่ากรรมมันติดจรวดเพราะเวลาคุณพูดอะไรไปเนี่ยคือบางทีถ้าคนไม่โกหกนะเขาก็จะพูดเหมือนเดิมเหมือนเดิมถูกไหมแต่นี้พอเวลาพูดออกมาแล้วเนี่ยพอสิ่งที่มันคิดมันชั่วน่ะเสร็จแล้วพอมันออกมาถูกเปิดเผยคือคนชั่วเนี่ยมักจะกลัวที่บอกว่ากลัวคลิปไม่ใช่หรอกนะกลัวความชั่วที่ถูกเปิดเผย
อ้าวก็พูดไว้ดีตั้งเยอะไงว่าเขาเป็นคนดีเขารักประชาชนนะเขาแล้วก็เขาฉลาดลูกเขาฉลาดพอคลิปมาคลิปเดียวเท่านั้นแหละคิดดูเลยครับและคลิปที่ไประเบิดเวลานะในใจเขาทุกข์มากเลยนะเชื่อไหมครับว่าคนที่ไม่เปิดเผยนะใจเขาไม่เคยสบายหรอกครับ
เออ
ขนาดเราก็เคยโกหกนะโอ้โหอึดอัดมากเลยกลัวเขาจะจับได้กลัวเขาจะรู้พูดแล้วต้องจำให้ได้แล้วแล้ว ทักษิณเนี่ยโกหกไปกี่เรื่องแล้วครับ <laughs> โอ้โหไม่รู้กี่เรื่องกี่ราวนะจำไม่ได้นะเดี๋ยวนี้สมัยนี้ยังดีนะเพราะว่าเฉพาะคลิปที่เขามาพูดในเมืองไทยเนี่ยก็พอจะรู้แล้วแล้วว่า เอ่อคนที่บอกรักชาติรักแผ่นดินรักประเทศชาติเนี่ยมันกลับกอกเจ้าเล่ห์ใช่ไหมอย่างฮุนเซนเนี่ยเรายังรู้แค่พื้นๆนะแต่ตอนนี้เรารู้มาแล้วว่า ผู้นำของเราเนี่ยแหละแม้กระทั่งลูกสาวด้วยเนี่ยเราเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยเรารู้เช่นเห็นชาติไปหมดแล้วว่าผลมันออกมาไม่ตรงกับที่เขาพูดเลยสักอย่างเดียวใช่ไหม เพราะนั้นอย่างนี้เราเห็นเลยว่า ถ้าแสดงว่าเขาบอกว่าเขารักชาติสิ่งนั้นมันตรงกันข้ามคือเขาทำลายชาติและขายชาติแน่นอนครับแน่นอน
แล้วคราวหน้าเลือกเขาอีกไหมคะพี่น้อง ไม่เลือกนะปกติ
อ่ะใครใครจะเลือกยกมือหน่อยเลยมีไหม โอ้มีแต่โห
เออ
โอ้ยมือด้วน
ใส่ใจหัวหมดเลยนะเนี่ย
คนนี่มือด้วนนี่คือคนมีปัญญา <laughs> เพราะรู้อยู่แล้วเป็นอย่างนั้น
ปกติเราก็ไม่เคยเลือกเขาอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราก็ต้องมาบอกกับพี่น้องที่เลือกเขาอะว่าคุณจะยังเลือกต่อหรือเปล่าเพราะว่าเวลาประเทศโดนโดนระเบิดเนี่ยไม่ใช่ได้โดนแต่พวกคุณอย่างเดียวนะ <laughs> โดนพวกเราด้วยแล้วก็โดนพวกเราด้วยโดนพวกคุณด้วยเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากจะให้ประเทศของเราเนี่ยเกิดสงครามนะคะเกิดสงครามนี่เห็นไหมสงครามที่เราเกิดกันอยู่แล้วในในปกติของเราคือระหว่าง ระหว่างสีเสื้อใช่ไหมที่เราเห็นไม่เหมือนกันแต่ตอนนี้ผลของการที่คุณเลือกข้างของคุณน่ะมันเป็นยังไงนะมันน่าจะเห็นผลแล้วว่าจากที่คุณเลือกสีแดงของคุณเนี่ยนะคะแล้วเป็นไงผลก็คือว่าระเบิดก็เข้ามาในบ้านเราเพราะผลของสีเหลืองสีแดงไหม <laughs> นี่คือเราจะให้เห็นผลว่า
ค่ะ
สิ่งที่คุณเลือกคุณตัดสินใจถูกต้องแล้วที่คุณบอกว่าถูกแล้วนะฉันเลือกถูกนี้ถูกเลยฉันโทษทูลบูชามากเลยแต่ผลมันเป็นยังไงเดี๋ยวแผ่นดินคุณจะไม่มีอยู่นะจะบอกให้ด้วยอ้าว
ค่ะก็ตอนนี้ต้องบอกเลยนะว่าคนไทยต้องถือว่าโชคดีที่เขาเลิกแบ่งสีกันแล้วเขาเรียกว่ามีปัญญามากขึ้นเนาะตอนนี้ก็ฝากไปถึงคนกัมพูชานี่แหละเห็นไหมฮะจริงๆแล้วเนี่ยก็มีข่าวแวบๆต้องบอกข่าวแวบๆนะว่า คนกัมพูชาเนี่ยก็เริ่มเริ่มออกมาลุกฮือเหมือนกันออกมาประท้วงถึงคือตอนนี้เนี่ยคือคนมันอึดอัดมากอ่ะนึกออกไหมถูกปิดข่าวสารปิดข้อมูลซึ่งแล้วเดี๋ยวนี้ทางกัมพูชาเองเนี่ยเขาก็ฟังภาษาไทยออกเยอะแล้วเขาก็ดูคลิปไม่ใช่ว่าคือเขาจะปิดไปปิดข่าวสารอย่างทีเดียวก็ไม่ได้นอกจากว่าคนที่เขาถูกปิดปิดหูปิดตาตีอย่างชาวบ้านเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็มีบางส่วนนะเขาเริ่มออกมาประท้วงฮุนเซนแล้วซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ถ้าเขามีปัญญามากเท่าไหร่นะคะ เขาจะเห็นความรู้แจ้งมากเท่าไหร่เขาก็จะช่วยชาติเขาได้มากเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราเองในฝั่งที่เราเป็นคนไทยเราก็ส่งกำลังใจให้กับคนกัมพูชานั่นแหละว่าให้เขาได้ตื่นรู้เร็วๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาคประชาชนถ้าภาคประชาชนเข้มแข็งนะคะอย่างที่บอกว่าชาติจะพ้นภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้าประชาชนของเขาเนี่ยเขาเข้มแข็งขึ้นมาได้นะคะเขาสามารถจัดการปัญหาในประเทศของเขาได้เนี่ยมันก็จะเกิดความที่ ไม่มีเกิดสงครามแน่นอนเลยเพราะว่าคนเลวเขาจัดการได้นะคะ
คือ ผมพยายามจะบอกไปฝากไปบอกผู้นำประเทศเขมรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณประเมินสถานการณ์ของไทยแล้วก็ผู้นำที่จะซูเอียกันที่จะเอาแผ่นดินของเราเนี่ยไปจากประชาชนเนี่ย ผมบอกให้คุณประเมินประชาชนต่ำไป เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะอยู่ควบคุมประชาชนของเขมรได้นะด้วยอำนาจ แต่ประชาชนของคนไทยเรามีนี่เหนืออำนาจคือเรามีความรักชาติรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราคุณประเมินพวกเราต่ำไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดของเราเนี่ยถ้าคุณมาหยามยีกับความชาติเราศาสนาของเราพระมหากษัตริย์ของเราเราสู้ตายแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีทางเยอะ ไม่ว่าคุณจะมีอิทธิพลขนาดไหนมีเงินเงินขนาดไหนเราจะบอกเลยว่าคุณจะสอทรมาขนาดไหนหรือจะเป็นเสมียนประเทศขนาดไหนเนี่ย รับรองได้เลยว่าคุณไม่มีแผ่นดินอยู่แน่นอนครับ อันนั้นเลยจริงๆเลยนะผมมีความรู้สึกว่า พี่น้องประชาชนเป็นแบบนั้นนะใช่ไหมครับ อ่าเราตื่นรู้กันแล้วเป็นพุทธะอีกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยฝากพี่น้องว่า ประชาชนของประเทศของเราเนี่ยเรามีพระมหากษัตริย์ที่ไม่โดนอำนาจของคนชั่วมาย่ำยีเหมือนที่เขาโดนทำเห็นไหมครับพระมหากษัตริย์ของเขาโดนย่ำยีมากเลยนะแต่ถ้าเป็นรูปนะเป็นของเรานะก็คงจะไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าเรารู้ว่าทุกวันนี้เราแค่เห็นคนชั่วทำไม่ดีกับแผ่นดินของเราเรายังออกมาเลยใช่ไหม เพราะนั้นเราจะไม่ไม่ยอมหรอกนะผมจะบอกกับคนที่คิดชั่วกับแผ่นดินของเราเนี่ยกับการที่ทำลายชาติของเราเนี่ยมันยากมากคุณจะลองดูก็ทุกวันนี้คุณยังทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเพราะพวกเราออกมายืนหยัดขนาดนี้ใช่ไหมเพราะนั้นคนชั่วก็มีแต่เสื่อมไปเรื่อยๆเพราะนั้นคนดีก็จะมีกำลังมากขึ้นคุณยิงพี่น้องเราตายไปจะมีคนที่รักแผ่นดินอีกมากขึ้นมากขึ้นอีกใช่ไหมครับ เพราะนั้นคุณอย่าลองเพราะว่าฉะนั้นเราทำให้เห็นแล้วว่าการช่วยเหลือเกื้อกูลของเราเนี่ยในประเทศไทยของเราเนี่ยมันมีมากกว่าประเทศคุณอีกเยอะใช่ไหมครับเพราะนั้นคุณลองผิดไปอำนาจมันเหมือนกันนะคนชั่วมีอำนาจแต่ประชาชนไม่เหมือนกันแน่นอนครับ อ่าอย่างนั้นเลยเอาพี่ว่าเจอนะครับ
ประชา ประชาชนเรารักชาตินะคะเพราะว่าขนาดพรรคส้มที่เขาเคยเขาเคยรู้สึกว่าเป็นไอดอลของเขาเนี่ยค่ะแต่พอมาเจอด่าด่าทหารปุ๊บเนี่ยบางคนนี่แกะสติ๊กเกอร์ออกเลยนะคะแล้วก็บางคนก็เคยเคยถือแก้วเยเตีย ทิ้งเลยไม่เอาแล้วนะคะส้มแล้วก็บอกบางคนก็เขียนคลิปขึ้นมาเลยบอกว่าปกตินะคะบ้านผมส้มทั้งครอบครัวตอนนี้เลิกส้มแล้วครับนี่นี่นี่คือผลของความรักชาติของคนไทยนะคะแสดงว่าคนไทยมีปัญญานะรู้ว่าการกระทำของส้มไม่ไม่มีประโยชน์อะไรกับประเทศชาติเลยนะคะตรงนี้ก็เป็นหัวใจเขมรด้วยเหมือนกันนะเพราะมองแล้วว่าเอ๊ะ ทหารก็กำลังรบปกป้องอธิปไตยไทยดันไปด่าทหารซะอย่างนั้นตรงนี้เราเลยเห็นแล้วว่าความเจ้าเล่ห์เนี่ยมันมีทุกวงการนะมีทุกวงการเลยว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือ หรือใครก็แล้วแต่ที่ไม่ได้มีหน้าที่มาปกป้องบ้านเมืองเนี่ยไม่รักประเทศชาติเนี่ยคือเจ้าเล่ห์หมดค่ะ
ไม่เคยรู้จักเดี๋ยวผมขั้นอีกนิดนึงนะไม่รู้จักแล้วว่าประชาชนหัวใจทหารเป็นยังไงใช่ไหม พวกเรามันประชาชนภาคหัวใจทหารเขาไม่รู้ <laughs> เชิญพี่เอ็มครับ
ค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าฝากก็เรียกว่าฝากพระบรม ราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนาะที่จริงๆเรายกมาพูดอยู่เรื่อยๆก็คือว่าในบ้านเมืองของเรานั้นนะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีเห็นไหมคะเราก็แยกพอจริงๆบอกว่าประชาชนเริ่มแยกออกแล้วว่าคนไหนคนดีคนไหนคนไม่ดีนะคะสิ่งหนึ่งที่ทำคือไม่มีใครที่ทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าไม่มีใครทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมดอ่าแต่การการที่ทำให้บ้านเมืองนะคะปกติสุขนะคะเรียบร้อยจึงไม่ใช่เป็นการทำให้ทุกคนเป็นคนดีแต่หากว่าอยู่ที่การส่งเสริมคนดีนะคะให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองและก็ควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายอันนี้นะคะก็เป็นพระพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่ท่านได้เคยตรัสไว้เห็นไหมคะว่าเราไปเปลี่ยนใครไม่ได้เราไปเปลี่ยนให้เขาเป็นคนดีไม่ได้หรอกเขาจะชั่วเขาก็ชั่วอยู่อย่างนั้นแหละไม่งั้นเขาจะไม่มีประวัติศาสตร์ซ้ำความชั่วเขาอยู่เรื่อยๆแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้คือ เราต้องแยกแยกให้ออกว่าอันนี้คือเลวอันนี้คือไม่เลวแล้วก็ส่งเสริมคนดีซะเพราะว่าให้ถ้าเกิดให้คนดีเนี่ยเขาจะส่งเสริมแล้วเขาก็จะทำให้เกิดความไม่วุ่นวายในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะมีอำนาจในการควบคุมคนไม่ดีจะสังเกตเห็นไหมคะว่าสตอรี่นี้เนี่ยเราเห็นชัดเลยนะว่าเร็วที่สุดก็คือควบคุมอำนาจหมดเลยคนเลวมีมีการควบคุมอำนาจทั้งหมดของประเทศเขาได้เขาเลยเกิดความวุ่นวายเยอะในขณะเดียวกันของเราเนี่ยคนชั่วก็เหมือนกันมีมีอำนาจในการบริหารประเทศแต่ในขณะเดียวกันคือประชาชนของเราเข้มแข็งอันนี้แหละก็คือประชาชนที่เป็นคนดีมารวมตัวกันก็เลยทำให้เกิดการทานอำนาจกันได้บางส่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในอนาคตเราเลือกผู้นำที่มีเป็นคนดีทั้งหมดประเทศชาติเจริญแน่นอนค่ะพี่น้องคะ
ค่ะวันนี้เวลาก็ใกล้หมดแล้วนะคะขอให้พี่น้องสรุปสั้นๆสักคนละไม่กี่วินาทีค่ะ
ผมสั้นๆก็คือ ผมรู้ว่าความสามัคคีเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นนะมันต้องเกิดจากการเสียสละของพี่น้อง เพราะนั้นถ้าเรายิ่งรู้พุทธะรู้ธรรมะแล้วเราต้องรู้ว่าทุกอย่างมันเกิดจากกระทบกับกระทบเรื่องของกรรมของเรานี่แหละเป็นหลัก แต่ความโกรธเนี่ยแม้กระทั่งเสี้ยววินาทีหนึ่งมันก็ไม่ควรอยู่กับเรานะ ที่มันจะดับความโกรธได้คือเราต้องวางใจเราอย่าไปอยากได้สุขอะไรจากอะไรจากใครหรือกับความเรียบร้อยให้เราอยู่กับความเป็นจริงเท่าที่เราทำได้ในแต่ละวัน เราจะมีความผาสุกแล้วก็ยั่งยืนในความสามัคคีนี้มันจะกอบก่อไปเติมเต็มกันไปอย่างนั้นแหละครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นจริงที่สุดเพราะพี่น้องก็รู้อยู่แล้วเรามาอยู่ขนาดนี้เราก็ต้องเสียสละอะไรมามากขนาดไหนแล้วใช่ไหมครับถ้าเราทำไปมากกว่านี้มันก็จะดีขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณครับเชิญพี่เอ็มต่อเลยนะครับ
ค่ะก็ ชาติจะพ้นภัยถ้าประชาชนสามัคคีค่ะบางครั้งในเรื่องของเล็กๆน้อยๆที่เราเจอนะเราอาจจะเห็นความหงุดหงิดกันบ้างนะกระทบกระทั่งกันบ้างสิ่งหนึ่งที่ให้นึกนะคะว่าให้เรานึกถึงชาติบ้านเมืองไว้นะคะบางครั้งบางเรื่องบางราวเนี่ยเราอาจจะมองว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราแต่เรามีเรื่องใหญ่มากกว่าก็คือเรื่องของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะเมตตาต่อกันนะในกลุ่มคนดีนี่แหละค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะต่อให้กัมพูชาเจ้าเล่ห์ยังไงนะคะแต่ก็สู้คนไทยหัวใจทหารไม่ได้ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะขอบพระคุณค่ะ
อ่า อ่าขอบคุณครับเจริญธรรม